สวัสดีครับท่านลูกค้าทุกท่านครับ ตอนนี้เรามีสินค้าใหม่นะก็คือตัวแท่นตัดกระเบื้อง ยี่สิบสี่ นิ้วของ OSUKA สีฟ้าสวยงามเลยตัวนี้ ตัวนี้นะครับสามารถตัดกระเบื้องแผ่นใหญ่แผ่นเล็กได้สบายๆท่านครับ ผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่า สอง ตัวนี้นะฮะ เป็นเหล็กตันนะฮะไม่ใช่เหล็กกลวง ไม่ใช่อลูมิเนียมด้วย แข็งแรงมากครับ จะเอาค้อนทุบคนไปเหยียบยังได้เลยครับ แข็งแรงสุดๆครับตรงนี้ ส่วนแท่นตรงนี้นะครับเป็นตัวจับฉากที่สามารถวัดได้ว่าจะเอากระเบื้องตัดประมาณกี่เซนกี่มิลลิเมตร สามารถทาบไปวางได้เลยนะฮะส่วนตรงนี้ครับ ด้ามจับที่สามารถตัดการทำงานของมันแบบนี้ ลื่นลื่นไหลนะครับ ไม่ใช่ลูกกลิ้งนะครับไปข้างใน ในตัวข้างในนี้จะเป็นลูกปืนในการที่เราสามารถ เคลื่อนย้ายหรือว่าจะตัดใบมีดนะครับ ใบมีดเป็นแบบคุณภาพสูงเลย การันตีได้เลยว่าสามารถตัดกระเบื้องได้ทุกชนิดนะฮะตรงกลางนี้สามารถตัดได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้อง หกสิบคูณหกสิบ สามารถตัดได้เลยอ่าแต่ถ้าว่า หกสิบคูณหกสิบ กระเบื้องแผ่นใหญ่จะวางได้ยังไงทั้งๆที่มันเป็นขนาดแบบนี้ ท่านครับ ด้านข้างครับท่านลูกค้า กางออกมาได้ รองรับแผ่นกระเบื้องใหญ่ๆได้นะผมเข้าได้ปรับได้ด้วยเราจะเอาประมาณนี้ประมาณนี้ได้นะฮะ สมมติว่าตอนกลางคืนไม่มีแสงไม่เห็นเส้นไกด์นำตัดนะฮะเรามีนี่ด้วย เลเซอร์ครับท่านลูกค้า สามารถนำแผ่นกระเบื้องมาวาง ในช่วงตอนกลางคืนท่านจะเห็นเป็นเส้นเลเซอร์เป็นไกด์นำตัดแบบนี้ และสามารถตัดได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมลองแผ่นกระเบื้องตัวนี้ก่อนนะ กดเข้าไป แบบนี้ อีกวิธีหนึ่งที่จะหักแผ่นโดยไม่ต้องใช้แรงมือนั่นคือท่านเห็นแท่นนี้ไหมครับ ที่อยู่ข้างๆใบตัด อ่า ให้อยู่ในแนวตรงแบบนี้แล้วกดลงไป แค่นั้นเอง ออกมาแล้ว อ่า เคลื่อนย้ายง่ายครับ น้ำหนักเบา ตรงนี้ ถึงจะทำเป็นเหล็กตันก็จริงแต่ด้านล่างตรงแผ่นรองรับตรงนี้จะเป็นอ่าเป็นสแตนเลสนะฮะซึ่งซึ่งไม่หนักมากเบาได้คนเดียวก็ได้ครับ ไปไหนก็ได้ ตัวนี้เราแถมมาให้อีกสองอย่างนั่นก็คือไม้บรรทัดวัดมุมสีเหลืองตัวนี้ที่เราแถมมาให้มานะฮะตัวนี้ อีกหนึ่งตัว และอีกหนึ่งตัว นั่นก็คือ มีดตัดกระจกตัวนี้นะครับ Foil Glass Cutter ตัวนี้อย่างดีเลย ที่เราแถมมาให้มานะฮะทั้งหมดนี้ถ้าท่านซื้อตัวนี้ตัวเดียวแถมให้สองชิ้นฟรีๆในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ถ้าลูกค้าครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ตัวนี้หมดแล้วหมดเลยนะ แต่ผมแนะนำว่าตัวนี้ตัดดีจริง ไม่ต้องเปลืองแรงอะไรมากซื้อตัวนี้เอาไว้ที่บ้าน ท่านจะตกแต่งบ้านตัดกระเบื้องหรืออะไรก็ตามแต่นะฮะ เกี่ยวกับกระเบื้องทุกชนิด สามารถซื้อตัวนี้จบครบทันที และมีสองตัวนี้แถมให้ด้วยควบคู่กัน คุ้มค่าที่สุดเลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ inbox ได้เลยครับผม
เคลมง่ายไม่มีเท OSUKA